สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องเจโบสายเลาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ เฮาก็มาเลาะตลาดสวรรค์ไซ โอ้ มีทุกอย่างเกี่ยวกับสมุนไพร จะอยากได้บ่ อันนี้หวานจอดนี่
หวานมัน
หวานจอด พวกที่คลอดลูกใหม่ไปอยู่ไพอยู่พื้นแล้วก็ซื้อไปต้มกินน้ำฮ้อน เฮาต้องไปกินข้าวก่อน จักหน่อยรถออกสิบ่ได้กิน พอดีเป็นลม พี่น้องเอ้ย อยู่นี่ได้เฝอสองถ้วย <laughs> ไคแน่ค่านั่งบ่
แม่ค้าใจดี
บ่ได้ตื่มกันล่ะ
โดย
15 ล่ะ 15 15 เนาะ
แม่ค้าพี่น้อง ตอนนี้
ข่อยบ่อิ่ม
อันนี้ก็น้องสาว น้องสาวจักมาพ้อกันในรถพี่น้องเอ้ย <laughs> สิติดต่อเป็นน้องไผ่หลาอยู่ <laughs> จักว่ามีผู้บ่าวมัดจำมัดจองไว้แล้วบ่จัก <laughs> ก็บ่เป็นหยัง เป็นน้องสาวก็ได้ <laughs> คันบ่ว่างก็เนาะ อาการสาวข่ายตอนนี้เป็นแนวใด หลังจาก 1 ชั่วโมงผ่านไป
เดี๋ยวนี้ก็ไคแน่น้อยหนึ่ง บ่มึนปานใด
อาการน่าเป็นห่วงอยู่บ่ หรือว่าดีขึ้น หรือว่าอันกล้ามเนื้อมันเริ่มดีขึ้นบ่
มันก็น่าสิเริ่ม
หอบเครื่องไปใช้บัดนี้
มาถ่ายอยู่นี่แหละ เรายังบ่มา เรา
อาการสาวข่ายกับพี่น้องเอ้ย ตาสงสาร หลังจากตอนที่เขาเจ้าฝังเข็มแล้วนะ อ้าปากบ่ได้เลยเนาะ
ข้าวกินบ่ได้
เฮ้ย มึงสิกินได้อยู่บ่เฮ้ย
ลองเบิ่ง มึงสิกินได้อยู่ ก็ลองเบิ่งนั่นแหละเนาะ กินบ่ได้ก็กินนั่นแหละ
เดี๋ยวมึงตาย มึงจะตาย
เว้าให้มันหัวแล้วมันบิดไปทางตาทางหน้ามันเลย อดบ่ได้
มันบ่ได้เจ็บแข้ว กินได้
นี่ก็
อู้ เห็ดออกหลายๆ
กะเพราหมูมาแล้วพี่น้อง
แต่เห็ด
อยากกินมาดนแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลยจัด
ขายเครื่องจนบ่
แล้วก็ได้หมากบัวมาฝากลูกชาย 5,000 กีบ หลังจากกินข้าวรับประทานอาหารเสร็จเนาะทุกคน เฮาก็ได้มาเดินเลาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา <laughs> เสียเงินฟรี เฮาต้องมาเลาะให้มันคุ้มค่า มีเงินซื้อหรือบ่มีก็เลาะไปเรื่อยๆ มีแต่แนวเพิ่นขาย แต่บ่มีเงินซื้อ
เด้นี่มีอยู่ ร้านปลายก็มี ลูกร้านก็มี
กล้องสั่งส่ง เฮากำลังเดินทางออกจากอันสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง
ไว้ทางนี้
ฮะ ขึ้นมาพี่น้อง <laughs> มาเลาะลมชมวิว
มาเที่ยวตลาด มาเที่ยว
จักได้หยังแหน่ บ่ป้า
สองดวง
ได้หยังแหน่ ได้ถังน้ำมันบ่
ได้กระตุกน้ำมันสองอัน
ปลาสองอัน
ได้ผ้าสองดวง
พุ้นน่ะพี่น้อง
นั่นแหละ เงินบ่มีแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ได้
หมอนัดมาเทื่อหน้านี่ อันเซฟหมู่หนึ่งบ่มีเงินมาพ่อแม่พี่น้อง หาไสมาหาหมออีกบาด
ตายงัวอีกตัวหนึ่ง
เอฟซีฝากมาให้เซฟหมู่หนึ่งเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เงินใส่ละเซฟหมู่หนึ่งตายแล้วฝากมิตรฝากเบี้ยวอยู่เลยนะ
มาหาหมอเถื่อสองเถื่อ มีโอกาสเซาได้
เออ เป็นกำลังใจให้เซฟหมู่หนึ่งเด้อพี่น้อง ขอให้เซาไวๆ หายเป็นปกติเร็วๆ
สาธุ เซาซะแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ็บแต่ไป
อันผู้ไปนำกันนี่ชื่อได้เกาะ โอ้ สาวถีบพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านได้ก็นาง
โอ้ย หมอนี่นะยังแต่สาก
แกงโดน
โคกก็มีแล้วยังแต่สาก
บ้านแกงโดนปกติเขาจะมาขายตู้ดีๆ ฮะ อู้ใส่น้ำกินบ่ เออ โคกก็มี
มีแล้วโคกยังแต่สาก
มีโคกขาดสากบ่
โอ้ย ได้แต่เต้าใหญ่
เอฟซีมาเลาะตลาดแคมทางบ้านปลาไหลเนาะพี่น้อง หลังจากมาแต่สะหวันนะเขต ก็มาแวะเบิ่งอาหารป่า อาหารป่าบ้านเฮาพี่น้อง โอ้
ถามซะบ่เป็นตาอยากแล้วมาย้ำมาหยี่
สบายดี ทั้งสองคน เลาะตลาดบ้านปลาไหลพี่น้อง ป้าโธ่ เห็ดไข่ เห็ดเผาะ อันนี้เห็ดเผิ้งผาย เห็ดไข่ ป้า พี่น้องเอ้ย อันนี้เห็ดละโงกเหลือง เห็ดไข่นี่ขายในใดนี่
35
35,000 อันนี้
ป้า 70,000
อันนี้โลนึงเลย
โลละ 8 ที่เฮ้ยเขาจะล้างแล้ว
โลละ 80 พุ้น
งาม
งาม เห็ดเผาะหนังบ่นี่
เห็ดเผาะขาย
ป้า โลละ 80
เห็ดละโงก
เคิ่งโลก็ 40 บาท 40,000
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่ 20,000 ได้นี่เลย
เอาขาย เอาตัวมันอยู่
บ้านเฮาเขาเจ้าคือ มันคือบ่ออกบ่
ทางใดงามเฮ้ย เห็ดเผาะเฮ้ย ทางใดนี่งาม ทางพุ้นมีอยู่
เนาะว่า
มีบ่ทางพุ้น
เห็นอยู่นะ
เห็ดปวกเท่าใดนี่
ฮะ 30
30 อันนี้เฮ้ย พอเอาไว้งาม เออ
พอเอาเนาะ เอาไม่ใช่
ในถุงยางนั่นย่านบ่งามส่ำนี้ซ้ำ นั่นแหละ มีแต่ให้กูเอาหลาย ป้า เห็ดละโงก ตัวเห็ดเผิ้ง เห็ดเผาะผายบ่นี่
อ๋อ
อันนี้เห็ดอีหยังอัน
10,000
10,000 อันนี้
เอาได้แม่ ถืกชุดละ 10,000 น่ะ
ถาดละ 10,000
10,000 จักบาทวะ
อันนี้เห็ดถ่าน ประมาณว่า
40 บาท 40 บาท
บ่ฮอดซ้ำ บ่ฮอดซ้ำ
35 บ่
10,000 นี่ก็
20 บาทก็ 8,000 แล้วเนาะ
20 บาท
20 ประมาณ 20 30 นี่แหละ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้พี่น้อง
เออ เห็น ก็จะเห็นยูทูบอยู่แล้ว บ่แม่นเจ้ามาลง เห็นของขายนะ
แม่นบ่ นี่ก็ปิ้งกล้วยนะ หอยขายแนวใดนี่หอย
โล 15,000
เอาให้ในโลหนึ่ง
โลเดียวบ่
แม่น มีแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย มีแต่เห็ดล้วนๆ อันนั้นเป็นทุเรียน ผลไม้ ตอนนี้รถเฮาก็รอถ้า เฮามาเลาะเนาะพี่น้อง เอาหอยทางนี้คืองามแท้บัด เห็ด ปื๊ด มีแต่เห็ดพี่น้อง โพด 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 เฮ้ย มีเห็ดเผาะอยู่ทางน่ะเฮ้ย บ่มีบ่ทางน่ะ ในมะขาม
เอา ไปสิเอายังเอาได้
อยากได้เห็ดเผาะเด้
ไป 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 คันบ่เอา
มึงได้ยัง
ได้หอย คือว่าแล้วเห็ดปวกก็ได้แหละเนาะ
พอแล้ว
จักสิเอาไปนะ โล 80 พุ้น โอเคพี่น้อง เฮาสิ
บ่ได้หยังอย่างหรอก
นี่ได้หอย
มึงกินอ่อมปลา
ไปมา
มันนักใจหนู
แม่นี่แล้วรถส้นเตยจะตายคืน
อัน
ฮ้อนพี่น้อง เห็ดปวกก็ได้แล้ว หอยก็ได้แล้ว
อาจจะไปเบิ่งเห็ดเผาะ เห็ดเผาะกับ
เบิ่ง
โลหนึ่ง 90
เมื่อยหรอ ตอนนี้ก็กำลังออกรถเนาะพี่น้อง
โคตรโคตร หากินอยู่บ้านเฮา
มึงซื้อหอยหยังล่ะ
หอยโข่ง
หอยโข่งบ่ เอากูคิดว่าหอยอันปัง
หอยโข่งคือหอยเชอรี่
มาตำนั่น
หอยโข่ง
มาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดจักพันน่ะ
โล 15 เฮ้ย
เย็น
เฮ้ย อันนี้ของข่อย เท่าใด
ถามแล้ว จ่ายมาแล้วลูก
ฮะ
ไปจ่ายมาแล้วลูก
ไปจ่ายนำลาวโลด เฮ้ย ไปจ่ายให้กูแหน่ ตอนนี้กำลังจ่ายค่ารถพี่น้อง <laughs> ผู้บ่าวพี่น้อง ผู้บ่าวก็มีแต่ผู้หล่อๆ ผู้บ่าวอยู่บ้านใดผู้บ่าวนี่ เซบังเฮียง อ๋อ โชคดีเด้อ โชคดี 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 ตอนนี้สาวขายกำลังไปเคลียร์ เบิ่งหน้าผู้บ่าวพี่น้อง มีแต่ผู้หล่อๆ โอเค โอเค บ๊ายบาย เอามา
มีการโบกมือบายบายกันอีก
บ๊ายบาย โอ้ ยิ้มหวานขนาดผู้บ่าวก็ดิ
เงินทอนให้แล้ว
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหนองนกเขียนแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้เฮาก็สิเมือแล้ว ขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเด้อพี่น้อง เฮาก็สิเมือแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี